เกี่ยวมันไม่ดีหรือเปล่า
อ่า นี่ มันเข้าไหมอ่ะ มันไม่เข้า
ถอดถอดไอ้นั่นออกแล้วเอาน็อตมันขันเข้าไปดูก่อนดิ
เข้า เอาอันนั้นออกก่อนนะลูก
เออลองเอาแต่น็อตมันขันดูดิ
เออ
มันหวานหรอบ่
เออ มันไม่ถึง
มันคือว่าเข่า
น็อตไม่ใช่น็อตมันหรือเปล่าล่ะ
บ้ากันน็อตมันน่ะ
ขี่เอิร์ดเติร์ดอีกแล้ว
มันไม่กงหรอก
ไม่เข้าล็อก
อันนี้ ถอดคาบิวร้าง
ไอ้อยู่กับโลมนี่เห็นอะไรทำอะไรนี่ทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมดอ่ะ
ตะกอน อ่าดู
<laughs>
พนักงาน
โอ้ยเมาเมาบ่ได้
ตัดหญ้าอ่าพนักงานตัดหญ้า
ทายอยู่ ทายอยู่
อันนี้ ถ้าใครต้องการพนักงานนะครับ สติแตกๆบ้าๆบ้องๆต้องคนนี้เลย ขอแค่เลี้ยงข้าว
โอ้ยตัดหญ้าตัดต้นทุเรียนแก้วกาดเว้ย
เออเลี้ยงข้าวอย่างเดียวค่าแรงไม่ต้องเออบริการฟรี
เว้าบ่ได้เว้าบ่ได้
อ่า
เว้าบ่ได้ทายอยู่เดี๋ยวเด้อ